สวัสดีทุกคนนะครับ ก็มาเล่นซอฟต์แวร์นะ นี่ EP 200 252 มา ซื้อสเก็ตบอร์ดอันนี้แค่ 7 อัน ใครจะไม่เอาล่ะ คุ้มนะ เหลือ 17 ไหม ใช่ อันนี้ 192 โอ้ เยอะไป ก็คือได้สเก็ตบอร์ดนะ อีเวนต์ อ่ะ ไป โอ้ย mission หลายรอบ ไป เริ่มเล่น 11 41 นะ 25 มกรา ลองใช้ สวย อ่ะ S นี่ S คำว่า ไม่รู้คำว่าอะไรนะ ทดลองใช้ดู เล่นตัวเก่าไปก่อนนะทุกคน แต่ว่าก็ไม่ได้เก่าทั้งหมด ก็มีซื้อสเก็ตบอร์ด L อุ้ย อุ้ย ตายพอดี แม่เหล็ก มาถูกจังหวะ อุ้ย โอ้ย ตายบ่อย อ้าว นี่ โอ้ ได้บอร์ดอีกแล้วเหรอ โอ้โห ก็คือได้สเก็ตบอร์ดคูณ2เลย อ่ะ สเก็ตบอร์ดเหรอ ก็คืออันนี้ แล้วก็อันนี้ วันนี้นะ 2 อัน อุ้ย มันมีเวลาเหรอ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเจอกัน EP ต่อไปนะ บ๊ายบาย